มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศาลสั่งปรับครูพี่เลี้ยงสารสาสน์ราชพฤกษ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ศาลแขวงนนทบุรีมีคำสั่งพิพากษา ที่พนักงานอัยการยื่นฟ้องนายสุทธิพรวงขวัญเมืองหรือว่าครูคาบู ครูพี่เลี้ยงสอนวิชาดนตรีในโรงเรียนสารสาสน์วิเทศราชพฤกษ์นะคะ ซึ่งได้แยกฟ้อง หก สำนวน ตามจำนวนผู้เสียหาย โดยครูคาบูใช้ด้ามที่ตักฝุ่นพลาสติกนะคะ ตีไปที่ฝ่ามือของเด็กทั้งสามคน เป็นเหตุให้ฝ่ามือเป็นรอยแดง ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้าสิบเอ็ด และขอนับโทษต่อด้วยค่ะ ทั้งนี้จำเลยให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ศาลจึงมีคำพิพากษาให้ปรับทั้ง หก สำนวน สำนวนละ หนึ่งพัน บาท รวมเป็น หกพัน บาท โดยให้ยกคำขอเรื่องนับโทษต่อด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ